น้องแพรวธิดาเสียงวิหคครับนางเอกประจำวงเสียงวิหคนกพงศกรครับ จะไปเกาหลีคือกันครับพี่น้องเพื่อความสวยความเป๊ะของนางเอกใหม่เนาะครับ ซึ่งล่าสุดครับผู้จัดการแพรวธิดาได้ออกมาชี้แจงแบบนี้ครับพี่น้อง แจ้งข่าวอัปเดตล่าสุดเรื่องการเดินทางไปเกาหลีของแพรวธิดานี่ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการขอวีซ่าการผ่าตัดศัลยกรรม เพราะการยื่น KETA ของแพรวธิดาและผู้ติดตามถูกปฏิเสธทั้งสองครั้งค่ะ บัดนี้เป็นวางสิครับ ขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้ออกใบเชิญใบผ่าตัดให้เพื่อดำเนินการขอวีซ่าระยะเวลายื่นวีซ่า จะทราบผลอนุมัติการเดินทางเข้าเกาหลีได้ภายใน 10-20 วัน หลังผลอนุมัติจากนั้นจึงจะเดินทางไปเกาหลีค่ะ อาจเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมและอยู่ยาวไปถึงกลางเดือนสิงหาคมโอ้โหนี่ครับ ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดวีซ่านะครับไปแล้ว2เทื่อก็ปฏิเสธแล้วล่าสุดเนาะโรงพยาบาลน่าจะเป็นโรงพยาบาลทั้งพุ่นล่ะครับ เพิ่นได้ออกใบเชิญผ่าตัดให้เพื่อที่จะไปขอวีซ่า แล้วจะรอผลอนุมัติ 10-20 มื้อนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ไปอยู่ประมาณกรกฎาถึงสิงหาประมาณกลางๆเดือนนะครับพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC นะครับว่าจังซี่ครับบอกว่าต้องขออภัย FC ที่สอบถามเรื่องการไปงานคอนเสิร์ตของลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะคะนะครับเป็นขอโทษขออภัยก็เนื่องจากนี่แหละต้องเดินทางไปเกาหลีเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกต่อว่าขออภัยพี่วิทย์และทีมงานลูกทุ่งสแควร์ที่โทรมาขอคิวแพรวธิดาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมอยากให้น้องแพรวธิดาไปงานวันที่ 18 สิงหาคมนี้ผู้จัดการต้องขออภัยมากๆที่ต้องปฏิเสธไปทั้งที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้มากนะขอไปครับก่อนหน้านี้นานมากว่าถ้าแพรวธิดามีซิงเกิลจะไปขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์ที่แรกเลยเอาไว้ให้โอกาสหน้านะคะพร้อมหน้าใหม่แล้วเพิ่งก็ว่าต่ออีกครับว่าภารกิจอัปเดตความเป๊ะของนางเอกแพรวธิดาได้เหมาะสมจะเล่นคู่พระเอกบอสโอปป้านกพงศกรเดี๋ยวจะไม่สมคู่แล้วก็หัวเราะแล้วก็พี่น้องเนาะผู้จัดการขอพานางเอกบินไปอัพความสวยความเป๊ะก่อนนะคะพระเอกหน้าใหม่แล้วขอนางเอกหน้าเป๊ะตามไปบนเวทีเป็นกำไรท่านผู้ชมค่ะนะครับถือว่าเป็นการไปอัพนะครับความสวยความเป๊ะอีกคนหนึ่งครับพี่น้องถือว่าเป็นกำไรของผู้ชมเลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับนกพงศกรนะครับก็ได้อัปเดตโฉมหน้านะครับหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้ววันที่ 10เราพี่น้องถือว่ามีเค้าโครงที่หล่อเหลาเอาการเลยถึงแม้ว่าจะยังเห็นบ่ชัดแต่ความหล่อนะครับถือว่าเป๊ะแน่นอน นะครับ นี่ครับนางเอกแพรวธิดาก็จะไปคือกันครับ แล้วก็ เพิ่นก็เลยขอโทษเนาะครับพี่น้องเนาะขอโทษแฟนคลับ FC ที่บ่ได้ไปงานลูกทุ่งสแควร์ นะครับพี่น้องเนาะซึ่งจัดอยู่ในลาน MBK กลางกรุงเนาะครับพี่น้องเนาะ ซึ่ง กิจกรรมนะครับคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์นี่นะครับ ก็จะมีน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับ เดินทางไปร่วม คอนเสิร์ตครั้งนี้นำนะครับพี่น้องเนาะร่วมกับ ศิลปินอย่างต่ายอรทัยนะครับนุก ธนดลนะครับแล้วก็อีกศิลปินหลายๆคนถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่ในเมืองหลวงหรือทั่วโลกได้ชมกันเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นจะมีการไลฟ์ นะครับผ่านเพจลูกทุ่งสแควร์นำนะครับพี่น้องเนาะถือว่านางเอกแพรวธิดานะครับเป็นนางเอกที่มีคุณภาพ มีความสามารถ นะครับในเรื่องของการร้องเพลงการรำ แล้วก็นี่ครับเป็นการไปเปลี่ยนลุคใหม่เป็นเสริมความงามเสริมความเป๊ะขึ้นอีก ถือว่าเป็น กำไรชีวิตนะครับของแพรวธิดาเองนะครับเนาะที่เดินเส้นทางศิลปินนักร้องหมอลำ นะครับก็ถือว่าเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงนี่นะครับ ต่างติดตามและก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากนะครับซึ่งแพรวธิดานะครับ ได้ไปเฮ็ดวีซ่าแล้ว2เทื่อก็ถูกปฏิเสธซึ่งล่าสุดนะครับทางโรงพยาบาลก็ได้ออกใบเชิญผ่าตัดให้กับ ผู้จัดการและก็แพรวธิดานะครับที่จะเฮ็ดวีซ่า ที่จะเดินทางไปเกาหลีไปเปลี่ยนลุคใหม่เทื่อนี้นะครับ โอ้ยพี่น้องเนาะกลับมาสิจำกันได้บ่เนาะครับพี่น้องอย่าลืมถ่ายรูปเก่าไว้นะครับพี่น้องเนาะงานของแพรวธิดานะครับและก็บอสนกนะครับก็อย่าลืมถ่ายภาพไว้นำกันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะว่า สิจำกันได้บ่นะครับย่านย่างสวนกันและจำกันบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะอ่ะนี่ก็เป็นความสุขของแฟนคลับแฟนเพลงที่จะได้เห็น นางเอกแพรวธิดานะครับถือว่า ก่อนหน้านี้นะครับนางเอกแพรวธิดาเนี่ยก็ถือว่าเป็น สาวหล่อ ถือว่าเป็นสาวหล่อ นะครับจากสาวหล่อมาเป็นสาวหวาน ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรได้เป็นนางเอกประจำวงนำเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วล่าสุดนะครับบ่ธรรมดาครับสำหรับนางเอกแพรวธิดาเนาะพี่น้องเนาะได้เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ ค่าจ้างค่าโตอยู่ที่7หลักด้วยกันเองนะครับ แล้วล่าสุดนะครับพี่น้อง นางเอกแพรวธิดาก็มีบ้าน หลังที่2ที่อยู่อุดรตอนนี้ ก็ น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้เผยโฉมรูปบ้านข้างในภายใน โอ้ ถือว่าสุดยอดแล้วก็สวยมากๆ บิวอินนี่จัดเต็มเลยนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นนางเอกที่มีความสามารถและก็เป็นไอดอลของคนหลายๆ คนนะครับ ที่จะเดินตามฝันของเจ้าของเองนี่นะครับ ถือว่าเป็นนางเอกที่นะครับมีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ติดตาม แล้วก็คอยซัพพอร์ตเป็นกำลังแรงใจให้อยู่ตลอดนะครับ สำหรับศิลปินนางเอกคนนี้นะครับพี่น้องเนาะ แหม ก็ขอยกย่องแล้วก็ชื่นชมนะครับพี่น้องจั่งซี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นโพสต์ไปแล้วนะครับ ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เข้ามาแสดงความยินดีนะครับ คนนี้ก็ว่าป๊าดเลิศ นางเอก โอ้โห นางเอกสุดเก่ง น้องเก่งทำเองได้หลายอย่าง ขับรถเองก็ได้ เนี่ยนะครับ ผู้นี้ก็ว่าชอบนางเอกคนนี้มาก ตอนนี้ก็สวยจ้ะ ติดตามตลอด ผู้นี้ก็ว่าเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการและน้องนางเอก ขอให้ผ่านโดยเร็วจ้ะ ผู้นี้ก็บอกว่าจัดการ ผู้จัดการคนเก่งสุดยอด นางเอกต้องเป๊ะสวยน่ารักแพรวธิดานะครับ ผู้นี้ก็ว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี สวยและสวยอีกจ้ะ สวยอยู่แล้วแพรวธิดา สวยอีกว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นได้ทราบแล้วว่านางเอกแพรวธิดาจะไปอัพความสวย จะไปเป๊ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง พ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ